ไข่เจียวสมุนไพรนะคะ ต่อยไข่ลงไปเลยค่ะ ต่อยไข่ลงไปสองฟองนะคะทุกคน มา แล้วก็
ใส่ผักอะไรบ้างจ๊ะ
ผักนะคะ ผักที่จะใส่นะคะ ทุกอย่างเลยค่ะตามด้วยอ่า
ทุกอย่างนะ
อันนี้อันแรกคือคืออะไรคะ
มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศ
อันนี้พริกหวาน
พริกหวานนะคะ ทุกคน
อันนี้พริกขี้หน
พริกขีู้หนูค่ะ
หอมใหญ่หอมแดง
หอมใหญ่หอมแดงจ้า
แล้วก็ต้นหอม
ต้นหอม
มีหอมญี่ปุ่นด้วยนะคะ
หอมญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะเมื่อกี้อ่ะอ่า
ค่ะ
ถั่วฝักยาวแครอท
แครอท ใบเหลียงใส่ให้ทุกอย่างเลย
ใบเหลียงใส่ค่ะ
ไม่จำกัดจำนวนค่ะ
อ่าฮะ แล้วก็ดอกดอกสโหนใช่ไหม
สโหน่
มะระมะระจีน
มะระ โหระพา
โหระพาทุกคน
เรียบร้อย
มาเนี่ยเราเราจะมาทำแบบ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวกระทะจะไหม้ <chuckles>
อืม จะโอเค ค่ะ อันนี้เราไม่ใส่น้ำมันหอยนะของเราไม่
เหรอ ของเราไม่ใส่ ใส่แต่อันนี้อย่างเดียวเนาะซีอิ๊วขาว
ใช่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียว อันนี้จะเป็นแบบมังสวิรัตินะทุกคน
อืม โอเคอะ
อ่า จ้า ตีไข่เลยค่ะ ตีไข่ค่ะ ทุกคนทำง่ายๆนะคะ ตีไข่ ค่ะ ตีไข่ไว้ก่อน
เดี๋ยวค่อยเทใส่กระทะนะคะ
ได้จ้าอืม
ขอกลับอันในกระทะก่อนนะคะ
จ้าได้ค่ะ <laughs> อ่า
<chuckles>
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตานะคะ ว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน อืม ตอนนี้เราตีไข่รอแล้ว แต่ว่าอยากอยากมาพามาดูสมุนไพรนี่ค่ะ ทุกคนเนี่ย น่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนทุกคนมามามาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะทำกินเองก็ได้ค่ะ นะที่นี่ที่ตลาดเกษตรอินทรีย์อตกจตุจักรนะคะ แม่ค้าน่ารักค่ะ ทุกคนแล้วก็ไม่แพงนะชุดละสามสิบห้าบาทเอง เนี่ยวันนี้ประวานมาก็เลย มา จะจะจะลิ้มจะลิ้มลองไข่เจียวสมุนไพรค่ะ พอดีเรากลับบ้านไปเราก็กินกับข้าวเราเลยนะ
นี่นะคะ
เออ
เราจะโปะข้าวอย่างนี้นะ
โอ้พร้อมข้าวเหรอชุดละสามสิบห้าน่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นี่ทุกคนพร้อมข้าวเลยนะ
แต่อันนี้ลูกค้าสั่งพิเศษนะคะห้าสิบบาท
สามสิบห้า พิเศษ อ๋ออันนี้ห้าสิบบาทกล่องนี้ห้าสิบบาทค่ะเลิศมาก
ค่ะ ค่ะ
อืม มาส่วนของประวานของประวานก็ จะมีไข่นะคะที่นี้ อืม
น้ำมันเราก็อย่างดีนะคะ
ค่ะ จะใช้น้ำมันอย่างดีเลยค่ะ อ่า ตามด้วยเทน้ำมันลงไปแล้วค่ะ อืม แล้วก็ตีไข่นะคะ ตอนนี้กำลังตีไข่ค่ะ ตีไข่
ข้าวไหมจ๊ะ
ง่ายๆง่ายๆทำกินเองค่ะทำกินเองก็ได้นะจ๊ะ
แต่ไม่ต้องทำก็ดีนะคะ
จ้า
<chuckles> แม่ค้าอยากทำ <chuckles>
เออ มีมีส่งใช่ไหมมีส่ง
โอ๊ยไม่สู้เลยอะ <chuckles>
มีส่งด้วยเนาะมีส่งด้วยนะ นะคะมีส่งด้วย
แม่ค้าจะตายแล้ว
อืม อ่า เลิศค่ะ เห็นไหมคะทุกคน หอมมาหอมหอมหอมสีสันสดใสน่ากินมากเลยอ่ะ จ้า
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอเวลาไปส่งลูกค้านะคะ
ได้ค่ะไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อืม นี่ค่ะ รอสักครู่ค่ะ อื ม ช่วยช่วยช่วยโอ้วางของก่อนนะคะทุกคน เนี่ยมาอตกเนี่ยของอยากของกินเยอะแยะมากมายเลย อืม จ้ะ อืม อ่า อ่า ค่ะเลือกได้นะคะ อันนี้เป็นไข่เจียวไข่เจียวรวมผักนะคะเนี่ย <laughs> ชอบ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 แบบนี้อ่ะ ใบเหลียงก็มีโหระพาก็มีมะระก็มีค่ะ อ่าดอกสโหนต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
หอมแดงหอมไทยหอมหัวใหญ่ พริกขี้หนู
อันนี้จะทำการ พลิกไข่แล้วนะคะ
อือฮึ
อ๋อ ยังเลย
ค่ะ น้ำลายไหลแล้วเพื่อน
ช่วงระหว่างรอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักข้าว
ๆค่ะ จ้ะ
อันนี้ใส่ให้เยอะเลยนะคะเนี่ย จนไข่จะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
จ้ะ อือหือ วันนี้วันนี้ข้าวอะไรคะที่หุงอ่ะ
เป็นข้าวห้าสายพันธุ์ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
อืม
ห้าสายพันธุ์ยโสธรนะคะเรา
จ้า
ข้าวอินทรีย์ด้วยนะคะ
แต่เราของเราเอาแต่ไข่นะ
เอา เอาแต่ไข่เหรอคะ
ค่ะ
มีข้าวแล้วนะคะ
ว้า
หอมสมุนไพรไทยเห็นไหมคะ
ว ใช่ น่ารักมากอ่ะ
โหระพา
น่ารักมากอืม โอ้โหทำไม่ได้หยุดมือเลยนะแม่ค้า
ไม่ค่ะ ไปอย่างนั้น
ออเดอร์ต่อเนื่องเลย
ค่ะ
ค่ะ หมดไข่วันละกี่แผงเนี่ย
นับไม่ถ้วน
<laughs> จ้า
<laughs> ไม่ได้นับ
เออ ห่อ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  ใกล้แล้วค่ะทุกคนใกล้แล้ว มา อันนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ใช่ไหม อืม จ้ะเออใช่ใช่ ชอบเกรียมนิดๆชอบเกรียมนิดๆเห็นไหมคะทุกคน อืม อ่า ได้แล้วจ้า นะคะ
มาเดี๋ยว
อืม จ้ะ เย้ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ
สวยงามตามท้องเรื่องอืม
เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ เราไปทำทานกันได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกก็มาช็อปที่ตลาดเกษตรอินทรีย์อตกสาขาจตุจักรได้เลยนะจ๊ะ ชุดนี้นะคะ พร้อมข้าวนะคะ สามสิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ จ้าสำหรับวันนี้นะคะ มาฝากเมนูไข่เจียว รวมมิตรนะคะ รวมมิตรแต่ผักเนาะ จ้ะถ้าชอบคลิปดีๆอย่างนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ กดหัวใจ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า